แล้วเนาะแบบนี้
ภูทับเบิก
คุณ
ดูบรรยากาศทะเลหมอกนะครับ ตอนนี้
บักกันแลม
สี่โมงเช้า
อยู่ดีๆก็มีเด็กมาเล่นด้วย
เอาไปเลี้ยงไหม
เอาอย่าง
นี่ครับ ทะเลหมอกสองข้างทางเลยนะครับ
เพื่อใช้เพลงเกี่ยวกันนี่นี่เห็นตัวเองไหมสวยไหม วายใครอ่ะ
นี่เด็กๆมาขายกะหล่ำปีด้วยนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยบาท
ใครอ่ะ สวยไหม
อยู่บนนา
น้องชื่ออะไรลูก
<laughs>
น้องชื่ออะไร
อิง
ชื่ออะไรนะ อิง อุ้งอิง
นี่นะครับทางมาดูทะเลหมอก นาสะอุ่งภูทับเบิกนะครับ
อิง
ทะเลหมอกสองข้างทางเลยนะครับ
เออรถคันนั้นหรือเปล่าอ่ะ
แล้วก็ควายมา
ตอนนี้บรรยากาศ สี่โมงเช้า สี่โมงสิบห้าแล้วนะครับทุกคน
เยอะ
หมอกเต็มหมดเลยนะครับ
เจ็บนิ้วอ่ะแม่มันแดง
โอ้โหรถลุยขี้ตมมา
ลม
ป้าวันนี้ใส่เสื้อขาวเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ
เฮ้ยทำไมมัน้ ขาวเหมือนกันเลยร่างขาว
นาสะอุ่งนะครับ เรามาถึงนาสะอุ่งแล้ว
เนาะ กางเกงก็ดำหนูที่ไหนแปดด้วยด้วย
ภูทับเบิกเพชรบูรณ์
ลงอีกแล้ว ไม่ได้ยังมาเนี่ยเจ้านะ
นี่ก็ขาว
ไม่ได้ยังไม่อีกบัน
ก็ดำไม่ดำสตรอเบอรี่
นี่ไง
แต่ว่ามันน่าจะหมดแล้วใช่หมดแล้ว
ดูเด็กน้อยชาว
มันหมดอายุแล้วหรือเปล่า
ชาวเขานะครับนี่ เขาขายกะหล่ำปี
ไม่มันไม่ได้หมดอายุแล้วแต่มันหมดแล้ว
โอ้หมอกนะ หมดแล้ว
อุ้ยหมอกดูดิ สองข้างทางเลย
เอา พี่มา
ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้
ยายไม่เห็นอะไรเลย
ไปเดินไปนู่น
เอ้า
โหดูทะเลหมอก
พิมพ์เรามาวาดรูปการเทียม
<laughs> น้องเพลงสอง
พี่มาดูพี่มาดูพี่มาดูไป
พี่มาดู
พี่พิมพ์ไปดูตามน้อง
เออ
น้องพาไปดู
เขาจะพาไปดูอะไรนะครับ
ว้า
ว้าวทะเลหมอก
ว อืม พี่มาดู
หมอก
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ดูอะไร
เอาไปไป
<laughs> มันน้องเพลงมึงไปมึงมา
อืมคือกันค่ะเดียวหนึ่งพี่
โอ้มาแล้วคนดูขอบคุณคนดูสองคนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงนาสะอุ่งแล้วนะครับ ภูทับเบิก
ไม่ตกไม่ตก
เลยวัดป่า
พาพี่ไปดูอะไรไปดูไปดูทางทาง
เลยวัดป่าภูทับเบิกมานะครับ
มานี่ไม่ไป
โอ้ทะเลหมอกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ สี่โมงสิบเจ็ดนาทีแล้ว
มานี่ มานี่ เก้าโมงเก้าโมงไม่ใช่สิ
ดู
มานี่มา
ภูเขาสองข้างทางเลย
สิบโมงครึ่งแล้วพิมพ์
มานี่ไม่วิ่งขึ้นไปขึ้นไป อ่าใช่สิบโมงครึ่งแล้ว
หน้าหนาวเต็มหมดแล้วนี่
เขา
เนาะ
ป้าพ่อเวิร์ดพ่อเดี๋ยวขึ้นไปขึ้น
ใจ
ไป
บ๊ายบาย
ขึ้นไปก่อน ก่อน
โอ้
มาเร็ว
โหแม่ดูทะเลหมอก
ป้านุชน่าจะใกล้ภูเรือหรือเปล่า
ไป ไป อะไร
ตรงเนี้ย
เยี่ยมเฮ้ยเฮ้ยอย่า
ขึ้นมาภูทับเบิกแล้วก็วัดป่าภูทับเบิกขึ้นมานะครับ
ไม่จับตูดูด้วย
ดู
แม่เมื่อกี้น้องมาจับตูดไม่น้องวิ่งแล้วมันไปโดนเฉยๆ
บรรยากาศนาสะอุ่ง ทักทายคุณเก่งนะครับ นี่ขึ้นเขามาเลย ยโสธรเพชรบูรณ์ภูทับเบิก
อ๋อ ป้านุชจริง ป้านุชซื้อมาครอบเลย ถ้าป้านุชอยากได้นี่มันมีอยู่
อะไรครอบ
เออครอบได้แค่ครอบ
นี่ นี่ป้านุชนี่
พี่เพชรวาดรูปไป
หมอกเยอะมากครับตอนนี้ สี่โมง สี่โมงครึ่งนี่ดู ทางเราขึ้นมา จะเป็นภูเขาสองข้างทางเลยนะครับ ตรงนี้จะมีร้านกาแฟ
ไปตรงนี้ตรงนี้ หันหันหน้าไปนู่นหันหน้าไปนู่น หันหน้ามา ร้อนนะ
ครับหมอกเยอะมากครับ
อย่าคอพีม มานี่มา
นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าผาภูเขาเหมือนกันฝั่งนี้ก็ภูเขานะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย หมอกเต็มหมด ที่เขาไปทำอะไรนะกล้องนั่นน่ะ ดูครับนี่ หมอกเต็มเลยนะครับ ดูทาง ดูทางขึ้นมา
นู่นน้ำเจ๊บ่ายน้ำหลวงก็อีอีที่ไปรับได้เฮียน อืมตอน
ดูครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่นาสะอุ่งนะครับ
ใช้หอดของเขาว่ะ นูด
ภูทับเบิก
ครอบเลยมันมีตัวครอบอยู่นี่ เห็นไหม
โอ้ยเห็นแล้วที่ตก
นี่ครับกะหล่ำปี สวนกะหล่ำปีอยู่ตรงนี้เลย เด็กๆขายเอง ถุงละหนึ่งร้อยบาท จะพาไปดูสวนกะหล่ำปีนะครับ อยู่บน บ้านนาสะอุ่ง เลยวัดภูทับเบิกขึ้นมานะครับ ประมาณแปดกิโล เขาเก็บไปน่าจะหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่แต่หัวเล็กๆ นี่นะครับ ดูครับสวนกะหล่ำปี มาทักทายทุกคนนะครับ สวนกะหล่ำปี บนภูเขาภูทับเบิก บ้านนาสะอุ้ง ไป ไปนะครับ เดี๋ยวขี่รถกลับลงไปทางทางภูทับเบิกนะครับ หมอกเยอะมากครับตอนนี้
แม่หนูทำ
มันบ่มีสัญญาณหรอก
ทำลวดลาย ให้แม่นะเนี่ย
ไป เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างทาง
แม่ตรงนี้พี่กัดเขียนว่าล้างบ้านนะ
โอ้หมอกเยอะมาก
ไม่ถือเลย
พี่กายพี่เพชรเถอะ
ถือไหม
กับข้าวอยู่ไหน จะไปกินข้างหลัง
เดี๋ยวนี่
โอเคนะครับ หมอกเยอะมาก
เอาบะหมี่หมูโหยให้หนูกับน้องพิมหน่อย
ให้น้องกินด้วยนะ
โอ้
ครับ
เอาเพชร
โยนมาเลย